ไม่ใช่แค่ไอเทมใส่โชว์ แต่มันคือการลงทุน เปิด 6 นาฬิกาหรูคนดัง ราคาแต่ละเรือนไม่ต่ำกว่า 1 ล้านครับ ใส่แล้วสวยเท่ ดูมีคลาสเป็นอย่างมาก บอกเลยว่าของเหล่านี้เป็นความชอบส่วนบุคคล ถึงจะราคาสูงแค่ไหนก็ยอมจ่าย ว่าแต่ซุปตาทั้งหลายจะเลือกใส่แบบไหนกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ คนที่ 6 พิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์สุดฮอต เป็นหนึ่งในสาวนักสะสมนาฬิกาตัวยงครับ โดยเทคนิคการเลือกของเธอก็คือ เป็นคนชอบหน้านาฬิกาที่เป็นหน้าปัดค่อนข้างใหญ่ ไม่หวานแหววจนเกินไป ทะมัดทะแมง ลุยได้ บูได้ ซึ่งแต่ละเรือนนั้นก็มีมูลค่าหลักหมื่นไปจนถึงหลักล้านนะครับ ส่วนมากในกรุราคาจะขึ้นกว่าตอนที่ซื้อมาเป็นเท่าตัว แถมเก็บไว้เป็นสมบัติให้กับลูกในอนาคตได้ และล่าสุดครับ เธอก็ยังได้เผยโฉมนาฬิกาหรูเรือนใหม่ ผ่านทาง channel ของตัวเอง เป็นแบรนด์ Richard Mille พร้อมย้ำว่าทั้งหมดซื้อเองไม่ได้ยืมเพื่อนมา มีทั้งรุ่น RM037 RM11 RM11-03 และ RM07-01 สนนราคา 3 เรือนปาเข้าไปเกือบเกือบ 50 ล้านบาทครับ คนที่ 5 แบมแบม GOT7 หรือแบมแบมกันพิมุก บอยแบนด์หนุ่มขวัญใจชาวอากาเซ่ทั่วโลกครับ ถือเป็นหนึ่งในคนที่ชื่นชอบนาฬิกา เพราะมองว่าเป็นทรัพย์สินที่สามารถส่งทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้ และมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตลอดเวลาครับ โดยนาฬิกาที่แบมแบมใส่ไปออกรายการโหนกระแสเมื่อไม่นานมานี้ เป็นของแบรนด์ Jacob & Co รุ่นพิเศษ Limited Edition มีเพียง 101 เรือนในโลกเท่านั้นนะครับ หน้าปัดนาฬิกาเป็นระบบสุริยะ ประดับด้วยอัญมณีหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นคริสตัล อเมทิส บุษราคัม เพอริดอตและแซฟไฟร์สีเหลือง แทนดวงอาทิตย์ ด้านหลังตัวเรือนนั้นประดับทองคำ rose gold หนัก 18K มีราคาเต็มอยู่ที่ราวๆ 28 ล้านบาทครับ คนที่ 4 แจ๊ส ชวนชื่น ตลกซุปตา เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบแฟชั่นการแต่งตัวเท่ล้ำไม่ซ้ำใคร ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า โดยเฉพาะ accessory ของเขา บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ หากสังเกตที่ข้อมือของแจ๊สจะเห็นว่ามีนาฬิกาหลายคอลเลกชัน นั่นก็เพราะเขานั้นหลงใหลมนต์เสน่ห์ของเครื่องบอกเวลาเอามากๆ จนภรรยาสาวแจงปุณณสาทำเซอร์ไพรส์สามีแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดของขวัญชิ้นพิเศษ เป็นนาฬิกาโรเล็กซ์ custom ฝังเพชร ดูอลังการมากครับ แม้แค่ตัวเรือนราคาจะเกือบเกือบล้าน แต่ก็มีความละม้ายคล้ายกับรุ่น Rolex GMT Master Ice ที่คริสเตียโนโรนัลโดนักบอลระดับโลกสวมใส่ มูลค่าราว 15 ล้านบาทนั่นเอง คนที่ 3 ชมพู่อารยา ไอคอนตัวแม่ในวงการแฟชั่นครับ จะกี่ลุคก็ไม่เคยทำให้แฟนคลับต้องผิดหวัง นอกจากเครื่องประดับแบรนด์เนมบนตัวที่น่าจับตามองแล้ว นาฬิกาข้อมือของแม่ชมเองก็หรูหราไม่แพ้กัน โดยแม่ชมนั้นถือเป็นตัวแทนของแบรนด์หรูเชแชร์คูครับ ซึ่งเธอนั้นสวมใส่นาฬิกาสุดเลอค่า เดินพรมแดงมาแล้วหลายประเทศ ได้แก่ รุ่นหน้าปัดทองคำขาว ล้อมเพชร 241 เม็ดมูลค่ากว่า3ล้าน1แสนบาท และรุ่นตัวเรือนสี pink gold หน้าปัดล้อมเพชร 139 เม็ดมูลค่า1ล้าน8แสนบาท ต้องบอกเลยว่าแสงเพชรระยิบระยับ สู้แสงแฟลชกล้องได้เป็นอย่างดี เจิดจรัสสมกับเป็นซุปตาตัวแม่ของเมืองไทยจริง ๆ ครับ คนที่ 2 อั้มพัชราภา นางเอกหมายเลขหนึ่ง หลายคนนั้นรู้ว่าเธอชื่นชอบการเก็บสะสมกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ แต่น้อยคนครับที่จะรู้ว่าแม่อ้ำก็มีความสนใจเรื่องของนาฬิกาเหมือนกัน และก็มีเก็บอยู่ในกรุหลายสิบเรือน ตั้งแต่ราคาล้านต้นๆ ไปจนถึง 10 ล้าน up ก็มีนะครับ มีทั้งใส่เล่นในชีวิตประจำวัน และก็ใส่เฉิดฉายออกงาน อย่างเช่น Richard Mille RM 0701 หน้าปัดสีดำปนขาว ให้อารมณ์เรียบหรู ถือเป็นเรือนเก่งที่ใส่ค่อนข้างบ่อย มีราคากว่า 5 ล้านบาท และอีกแบรนด์ครับก็คือ Patek Philippe มีมากกว่า 5 เรือน 5 รุ่นไม่ซ้ำกัน เน้นสไตล์มินิมอลใส่ได้ทุกโอกาส สนนราคารวมกันกว่า 20 ล้านบาท คนที่ 1 หนุ่ม กรรชัยครับ เจ้าพ่อแห่งวงการสื่อ สไตล์การแต่งตัวอาจจะไม่ใช่สายแฟชั่นจ๋า ออกแนวสุขุมซะมากกว่า แต่หากเคลื่อนสายตาลงมาที่ข้อมือแล้วก็ต้องร้องว้าวดังๆ เพราะว่าแต่ละเรือนที่พี่หนุ่มสวมใส่นั้นจี๊ดทั้งนั้นครับ โดยส่วนตัวแล้วพี่หนุ่มชื่นชอบและก็สะสมนาฬิกาเอาไว้เสริมบารมีและเก็งกำไรในอนาคต และด้วยความ luxury ของนาฬิกา แม้จะใส่มาออกรายการในฐานะพิธีกร แต่ก็สะดุดตาจนต้องตามไปส่องทำเอาอึ้งไปตามๆกันแหละครับ เป็นแบรนด์ Richard Mille RM11 ราคากว่า 11 ล้านบาท นอกจากนี้ก็ยังมีแบรนด์อื่นๆ อีกนับ 10 เลยแหละครับ